พระไตรปิฎกเนี่ยเป็นที่ที่ คำสอนของพระศาสดาเนี่ยถูกบันทึกลงไป เล่มนี้คือพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐถ้าเราดูในจอนะ บาลีสยามรัฐเนี่ยเป็นข้อมูลที่เก่าที่สุด ที่ องค์กรของสงฆ์ในประเทศไทยเนี่ยใช้ในการ ศึกษาแล้วก็เป็นแหล่งอ้างอิงในการทำพระไตรปิฎกของเขา อย่างมหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ยก็ทำพระไตรปิฎกของเขามา แบบนี้จำนวน 91 เล่ม เขาก็แปลมาจากพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐนี้ใช้บาลีสยามรัฐนี้เป็น หลักฐานอ้างอิง มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ ทำพระไตรปิฎกของสำนักของเขาแล้วก็แปลมาจาก พระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐนี้ พระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐนี้จัดพิมพ์ขึ้นใน จัดทำขึ้นแล้วเสร็จในปี 2436 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งพระองค์เนี่ยสละทรัพย์ส่วนพระองค์เอง จัดเป็นการพิมพ์ขึ้นครั้งแรกในโลก แล้วเผยแผ่ออกไป 260 กว่าแห่งทั่วโลก เป็นการระบบการพิมพ์ใช้เทคโนโลยีการพิมพ์ขึ้นมาเพราะในสมัยนั้นเนี่ย จะพิมพ์จะเป็นการบันทึกลงในใบลาน แต่ว่ามันมีต้นทุนที่สูง รัชกาลที่ 5 ก็เลยดำริว่าให้พิมพ์เสียอันนี้เป็นการพิมพ์ครั้งที่ 2 ในจอนี้เป็นการพิมพ์ครั้งแรก เป็นการพิมพ์ครั้งแรก ในสมัยรัชกาลที่ 5 นิมนต์พระมา เปลี่ยนจากอักษรขอมเป็นอักษรสยาม อันนี้เป็นอักษรสยาม คือกขคงจชชแต่ว่าเราจะอ่านไม่ออกว่ามันอ่านว่าอะไรคือเป็นภาษาบาลีนะ รัชกาลที่ 5 ก็จัดพิมพ์ขึ้นในปี 2436 ร.5 ก็ไม่ได้ทำเอง นำมาจากสมัยรัชกาลที่ 1 ที่เป็นการบันทึกลงในใบลาน บันทึกลงเป็นอักษรขอมลงในใบลานแบบนี้ อยู่ที่หอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้วโยมสามารถเข้าไปดูได้ รัชกาลที่ 1 จัดทำขึ้นในปี 2331 โดยนิมนต์พระมาจัดทำอยู่ประมาณ 5 เดือนจึงแล้วเสร็จนะ <coughs> เป็นการหยิบยืมพระไตรปิฎกมาจากประเทศเพื่อนบ้าน เพราะว่าพระองค์เนี่ยจัดตั้งกรุงเทพเป็นราชธานี ก็จัดตั้งขึ้นมาแล้วก็หยิบยืมพระไตรปิฎกจากประเทศเพื่อนบ้าน ทำการคัดลอกเป็นอักษรขอม ลงบนใบลานอันนี้ ประเทศในแถบสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีการสืบทอดกันมาเรื่อยๆ เก่าที่สุดเนี่ยเราไปเจอใน นำมาจากสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เราเคยได้ยินคำว่าเสาหินอโศกนะ เสาหินอโศกเนี่ยก็คือจัดทำขึ้นแล้วก็มีอยู่ในประเทศอินเดีย พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยอยู่ในปีประมาณพ.ศ. 200 อยู่ประมาณ200 ปีหลังพระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพาน พระเจ้าอโศกเนี่ยมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนามาก จัดการสังคายนาขึ้น แล้วก็จัดทำเสาหินอโศกขึ้นเนี่ย วางในตำแหน่งต่างๆทั่วประเทศอินเดียว่าตำแหน่งนี้พระพุทธเจ้าประสูติ ตำแหน่งนี้พระเจ้าตรัสรู้ ตำแหน่งนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพาน แล้วก็ส่งสมณทูตออกไป9 สาย 2 ใน 9 สายนี้ก็คือมาที่ลังกาแล้วก็สุวรรณภูมิ เป็นการสันนิษฐานว่าพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยในช่วงประมาณนี้ 200 ปีหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ประมาณ2ชั่วอายุคน ก็ยังพอเห็นหน้าเห็นหลังกันได้นะ ก็เลยเป็นให้เรารู้ว่าที่มาที่ไปของพระไตรปิฎกเนี่ย ที่อาตมามาเล่าให้ฟังขึ้นจอให้ดูเนี่ยมีที่มาที่ไป สืบสาวได้จนถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช แล้วพุทธศาสนาการบันทึกคำสอนของพระองค์เนี่ย ความน่าอัศจรรย์ก็ คือว่าเราไปเจอหลักฐานที่ใดก็ตามเนี่ยจะตรงกันทั่วโลกไม่ว่าจะเจอในที่ใด อย่างที่เขานำมาในประเทศไทยเนี่ย เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เป็นการนำพระไตรปิฎกที่เขาค้นพบใน แถบประเทศอัฟกานิสถานเชื่อมต่อกับประเทศ ปากีสถาน เขาไปเจอในถ้ำนี้เนี่ยเขาก็ไปขุดพบเจอเศษซากใบลานอันนี้ เป็นเศษซากใบลานนี้ มีการบันทึกลงไป ก็ได้มีการมาพยายามทำการแยกแยะก็นักโบราณคดีชาวญี่ปุ่นชาวนอร์เวย์ก็มาทำร่วมกัน ออกมาเป็นอันนี้ นี่คือใบลาน แล้วก็ช่วงปีนี้คือปีประมาณพ.ศ. 700 อย่างเสาหินอโศกนี่ประมาณปีพ.ศ. 200 ใบลานนี้ที่บันทึกจารึกใบลานนี้ก็ประมาณปีพ.ศ. 700นะ ข้อมูลที่เขาบันทึกเนี่ยเวลาเขาพยายามแปลเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรทราบมามันก็คือเรื่องของ การที่ มีทางเสื่อมแห่งโภคะ6ทาง เป็นเรื่องของพระเจ้าตรัสไว้กับข้าบดีว่าข้าบดีการตามประกอบใน ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนื่องด้วยของเมาคือสุราและเมรัยเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การเที่ยวตามตรอกซอกในเวลาวิกาลเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา การพนัน คบมิตรชั่ว ความเกียจคร้าน 6 ทางนี้เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ ซึ่งพระศาสดาเนี่ยตรัสไว้ว่าให้ระวัง อย่าเดินตามทางนี้ นั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาสอนกันมา 2,500 กว่าปีแล้ว ในอดีตก็มี ในปัจจุบันก็ยังก็มี ในอนาคตก็ยังต้องมีต่อไปนะ และความน่าอัศจรรย์ก็คือว่า จาริกใบลานที่บันทึกลงไปเนี่ยปีพ.ศ. 700เนี่ย ประมาณเกือบ 2,000 กว่าปีเนี่ยเขาก็ยังพูดเรื่องนี้แล้วก็พูดตรงกันเมื่อเจอที่ไหนก็ตาม อย่างเมืองไทยเนี่ยก็เจอเหมือนกันก็คือศิลาจารึก อันนี้ เขาเจอที่จังหวัดลพบุรี เป็นอักษรปาลวะภาษาบาลี จารึกอะไรจารึก ปฏิจจสมุปบาท เป็นแก่นสารที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ คือลำดับการเกิดขึ้นแห่งความตาย และลำดับการดับไปแห่งความตาย ถ้าโยมทราบสายปฏิจจสมุปบาทนี้ทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจ โยมสามารถแก้ความทุกข์ในทุกๆระดับได้ ทุกทางโลกจากหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองคนรักคู่ครองต่างๆ จนถึงทุกข์ที่สุดคือทุกข์จากความแก่เจ็บตาย โยมเข้าใจสายปฏิจจสมุปบาทเนี้ยโยมสามารถเอาตัวรอดจากความทุกข์ได้ หรือว่าที่ไปเจออีกศิลาจารึกในจังหวัดเพชรบูรณ์ อักษรปาลวะภาษาบาลี ก็เป็นการจารึกพระไตรปิฎก จารึกพุทธวจนะ ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเช่นเดียวกัน นั้นให้ดูว่าที่อาตมามาเล่าให้ฟังเนี่ยมาบอกสอนให้ฟังเนี่ย ไม่ได้เป็นคำสอนของอาตมา ไม่ใช่สิ่งที่พูดลอยๆ มีหลักฐานมีการบันทึกมีความพยายามที่จะทรงจำแล้วก็ปกปักรักษากันไว้ จนมาถึงในปัจจุบันเนี่ยประมาณไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรสงฆ์เนี่ยก็บันทึก พระไตรปิฎกเนี่ย ลงเป็นข้อมูลดิจิทัล ในเว็บไซต์สามารถดาวน์โหลดได้ แต่ว่าโยมต้องเข้าใจก่อนว่าพระไตรปิฎกเนี่ย มันมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นพุทธวจนะคำสอนของพระศาสดา จะบันทึกลงไปคำสอนของพระศาสดาเนี่ยเวลาเราบันทึกลงไปเนี่ย จะอยู่ในวลีคำพูดที่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายดูก่อนอานนท์ดูก่อนสารีบุตรดูก่อนมานพต่างๆเวลาพระศาสดาจะตรัสสอนใครเนี่ยพระองค์จะพูดกับบุคคลที่กำลังจะสอนอย่างสมมติว่าพระองค์จะสอนกลุ่มชนนี้ก็จะว่าดูก่อนข้าบดีทั้งหลาย ทางเสื่อมแห่งโภคะหกทางเป็นแบบนี้แบบนี้นะข้าบดีทั้งหลายอย่าทำนะต่างๆเหล่านี้ หรือดูก่อนอานนท์สมาธิเป็นอย่างไรดูก่อนสารีบุตรมรรคมีองค์แปดอย่างไรจะมีการกล่าวถึง บุคคลที่พระองค์เนี่ยกำลังพูดด้วยนี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองคือจะมีส่วนของคำสาวก ที่แต่งเติมขึ้นมา เรียกว่าสาวกภาสิตา คือด้วยความหวังดีที่จะอธิบายคำสอนของพระองค์ ก็เลยเพิ่มเติมเข้าไป จะอยู่ในวลีคำพูดที่ว่าบทว่าความว่าอธิบายว่าที่ชื่อว่า คำเหล่านี้เป็นคำที่แต่งขึ้นใหม่ด้วยความหวังดี แต่หารู้ไม่ว่าโทษเกิดขึ้น โทษของมันเกิดขึ้นคืออะไรคือว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไปศึกษาแต่ส่วนของคำของสาวก ไม่ไปศึกษาคำที่เป็นพุทธวจนะเพราะเขามักจะบอกว่า พุทธวจนะเนี่ยยากสูงไกลปฏิบัติไม่ได้มีข้ออ้างต่างๆให้เราเนี่ยหลีกออกจากพุทธวจนะ ซึ่งสวนทางกับคำสอนของพระศาสดาที่บอกว่าอย่าฟังคำของสาวกให้ฟังคำของพระองค์เท่านั้น ดังนั้นเราต้องรู้หลักการก่อนว่าพระไตรปิฎก45เล่มนี้มีทั้ง พุทธวจนะแล้วก็คำของสาวก เราจะไม่สนใจคำของสาวก เราจะสนใจแต่พุทธวจนะคำสอนของพระองค์ และด้วยการที่เขาบันทึกพุทธวจนะเนี่ยลงไปในซีดี เป็นข้อมูลดิจิทัลนี้ วัดนาป่าพงก็โชคดีมีพระมาบวชชั่วคราว1พรรษาท่านจบเอกทางด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เป็นอาจารย์อยู่เหมือนกัน ก็ทำโปรแกรมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสืบค้นพุทธวจนะได้ด้วยตนเอง เป็นโปรแกรมการสืบค้นและเทียบเคียงพุทธวจนะ ที่โยมสามารถดาวน์โหลดใส่ได้ในสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตของเรา ถ้าโยมมี Wi-Fi 3G โยมสามารถโหลดพุทธวจนะเนี่ยแอปพลิเคชันเนี้ยแอปเนี้ย ลงในแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนของตัวเราเองได้ เป็นฟรีเป็นแอปพลิเคชันที่ฟรีแล้วก็เผยแผ่กับทุกๆคน ความดีของมันคืออะไรความดีของมันคือว่า45เล่มนี้ มันจะอยู่ติดตัวโยมตลอดเวลา45เล่มนี้ก็คือที่มีทั้งพุทธวจนะและสาวกภาษิตจะอยู่ติดกับโยมตลอดเวลาโยมต้องระวังว่าเวลาค้นหาเนี่ยให้ค้นหาแต่คำของพระพุทธเจ้า ที่อยู่ในคำพูดที่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายดูก่อนอานนท์ดูก่อนสารีบุตร ข้อดีของมันคืออะไรเราพกพุทธวจนะคำสอนของพระศาสดาติดตัว แล้วเวลาเรามีคำถามอะไรเนี่ยเราสามารถเข้าหาพระพุทธเจ้าได้ตลอดเวลา ตอนนี้เราต้องเข้าหาธรรมะด้วยการเข้าห้าง ไม่มีเวลาไปวัด แต่ตอนนี้เรามีระบบที่เร็วกว่าเข้าหาพุทธวจนะได้ด้วยการเข้าหาสมาร์ทโฟน iPad iPod Samsung Galaxy Tab เข้าหาได้ทันทีนะ คือเราต้องการทุกคนเนี่ยได้เข้าหาคำสอนของพระศาสดา ยิงตรงต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรงๆเพียวๆล้วนๆมีอะไรเข้าหาพระองค์เลยนะซึ่งพระองค์สอนไว้หมดในทุกๆเรื่อง